สวัสดีครับ ผมชัย วันนี้จะมาสอนการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยโปรแกรม Microsoft Clipchamp ภายในเวลา สิบสอง นาทีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมีตัวโปรแกรม Microsoft Clipchamp ก่อน ซึ่งเราสามารถไปโหลดมาใช้ได้ฟรีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของตัว Microsoft เองเลย ลองไปดูที่นี่ครับ Microsoft Store ครับ เข้าไปเลยปึ๊บ เนาะแต่ว่าในกรณีนี้ผมดาวน์โหลดและติดตั้งตัว Microsoft Clipchamp ไปแล้วนะครับ กดเข้าไปเลย ก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้แหละ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ มันก็ขึ้นแค่ว่าเปิดใช้ได้เลย ปึ้ง นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะครับกับโปรแกรมนี้เนาะอาจจะขออนุญาตเซนเซอร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็มีงานที่เราใช้โปรแกรมนี้ตัดในที่ทำงานด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมฟรีเนาะใครที่ใช้ Windows โหลดมาใช้ได้ฟรีเลย ขั้นแรกครับ Create New Video ตรงนี้ได้เลย ปึ้ง มันก็จะสร้างเป็นโปรเจกต์ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่ชื่อโปรเจกต์เราหน่อย Clipchamp Test นะ คิดอะไรไม่ออกใส่คำว่า test ไว้ก่อนเลย ถัดมานะครับ เราสามารถลากไฟล์จากโฟลเดอร์ของเรานะครับ มาไว้ที่บริเวณนี้ได้เลย ไฟล์ที่เราต้องการจะตัดต่อ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมีตรงนี้ไว้แล้วปุ๊บ นี่นะครับ Clipchamp ที่หนึ่ง มันลากลงตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องเอามาใส่ใน Media Pool ก่อนเนาะปุ๊บ หนึ่ง สอง ผมมีไฟล์วิดีโออยู่สามไฟล์ไว้สำหรับการสอนในคลิปนี้ ถัดมานะครับ หลังจากที่เราเอาไฟล์มาใส่ใน Media Pool เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไฟล์ที่เราต้องการตัดมาใส่ใน Storyboard ได้เลย ยกอย่างเช่นปุ๊บแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ได้หลาย layer เลยนะครับ กรณีนี้ใส่มาเลยกด Play ในการที่เราจะกดเล่นตรงนี้ สวัสดีครับ หรือกด Space Bar ตรงนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอที่คุณเห็นคือวิดีโอที่จะเป็นตัวอย่างในการใช้โปรแกรม Microsoft Clipchamp ในการตัดต่อ ก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ กด Space Bar อีกทีเพื่อหยุดขั้นตอนง่ายๆ เท่านี้เลย แล้วก็ตัวถัดมานะครับวิดีโอไฟล์อื่นที่เราจะเอามาต่อ ก็จะเอาไฟล์นี้มาเลยปึ๊บลากมาเลย ปึ้ง ประมาณนี้ มา เห็นครับ gap ช่องว่างตรงนี้มันไม่มีอะไรมันก็จะมืดไป เราสามารถกด delete gap ตรงนี้ได้เลย ปึ้ง ไฟล์มาต่อกันแล้ว ลองดู และนี่นะครับคือไฟล์ที่สองที่เราจะนำไปต่อกับไฟล์แรกซึ่งการต่อเราสามารถต่อได้หลายวิธีนะครับ ต่อเฉยๆ หรือว่าจะต่อแล้วมีการใส่ transition fade in fade out นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าผมต่อยังไง นะจากที่ตัวผมได้ลองพูดตรงนี้ไปนะครับสังเกตตรงนี้ครับบริเวณนี้มันจะมีรอยต่ออยู่ เห็นนะ ปึ๊บมันแบบปึ๊บปั๊บเลยการต่อของเราอยากให้มัน smooth เนาะเราจะสามารถใส่ transition ขึ้นมาได้ก็คือหัวข้อตรงนี้นะครับ transition ถ้าสังเกตรูปที่มีสัญลักษณ์รูปเพชรอันนี้ก็คือสำหรับสมาชิกที่เป็นพรีเมียมเสียตังค์นะครับสายฟรีมีให้ใช้เยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลยผมจะยกตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะอิง ลากมาใส่ตรงนี้เลยเลยปึ๊บ ลองดูกันครับ ครับ และนี่นะครับเห็นไหมให้ดูอีกทีหนึ่ง ได้เลยนะครับ ปึ๊บและนี่นะครับคือไฟล์ที่สองที่เห็นไหมครับเท่เก๋แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการนะครับเราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็กด delete ตรงนี้ได้เลย transition ไม่ต้องมีหรือในอีกรูปแบบหนึ่งก็สังเกตง่ายๆใช้การ fade in fade out ได้เลยในการกดคลิกแรกนะครับเลือก fade ปึ้ง fade out ก็คือ แล้วอ่ามันตัดปึ๊บปั๊บใช่ไหม fade out เนี่ยผมมาสัก ศูนย์จุดห้า ไป ลองดู นะครับ เนี่ยและเห็นไหมครับมัน smooth ค่อยๆมืดลงแล้วก็ ในคลิปถัดไปนะครับเราก็เลือกคลิปที่เป็นคลิปที่สองที่เราเอามาต่อเนาะแล้วก็เลือก fade in เนี่ย ศูนย์จุดห้า อันนี้แล้วแต่เรานะครับแต่อย่างที่บอกวิศวกรรมจะมีเลขในดวงใจเสมอจากประสบการณ์ลองดูเป็นยังไง และนี่นะครับคือไฟล์ที่สองที่เห็นไหมครับประมาณนี้อันนี้ก็ Fade in Fade out ที่ผมมักจะใช้บ่อยๆนะครับง่ายๆกับโปรแกรม Microsoft Clipchamp ง่ายดีไหมถัดมานะครับส่วนที่เราจะตัดผมลบสองคลิปนี้ออกไปเลยปึ้ง ปึ้งกลับมาที่ Your Media คลิปที่สาม อ่าคลิปนี้ให้ดูตัวอย่าง และนี่คือไฟล์ที่สามที่จะเป็นไฟล์ตัวอย่างในการตัดและต่อวิดีโอครับยกตัวอย่างเช่นสวัสดีครับผมนาย <coughs> สิทธิชัยเหล่าทัพเห็นไหมครับมันจะมีช่วงที่เราไม่ต้องการเราสามารถตัดตรงนั้นได้เลยนะครับเราก็เลือก cursor ไปที่ตรงไหนก็แล้วแต่ สวัสดีครับผมนาย <coughs> นะผมเริ่มไอประมาณตรงนี้ กดซูมนะครับ Control ลูกกลิ้งเมาส์ซูมเข้าไปได้เลย อ่ามันจะช่วยได้นะครับก็คือเรื่องของ กราฟที่เป็นกราฟเสียงตรงนี้เนาะเห็นไหม ลูกคลื่นเนี่ยคือคลื่นที่ผมไอ อืม ผมตัดเลยฟังก์ชันในการตัดนะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับก็คือรูปกรรไกรเนาะ split กดตัดได้เลยหรือคีย์ลัดนะครับกดตัว S ได้นะผมตัดปึ้งคลิปมันจะแยกเป็นสองคลิปแล้ว สิทธิชัยอ่าสิทธิชัยน่าจะประมาณตรงนี้ เนาะผมกดตัว S ปึ้งตัดเลยนะครับเสร็จคลิปที่เราต้องการจะลบออกนะครับกด delete ปึ๊บ มันก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้นะครับกด delete ตรงนี้นะครับ ปึ๊บคลิปจะมาต่อกันทันทีเป็น auto หรือเราสามารถลาก auto มันก็มาต่อให้เราได้นะครับมาลองดู ครับผมนายสิทธิชัยเหล่าทัพต่อแล้วถึงจะไม่ค่อย smooth ก็เถอะแต่ว่านี่คือตัวอย่างนะครับต่อเพื่อ jump cut แบบนี้เราจะไม่ค่อยใส่ transition กันนะครับก็ให้มันแบบนายสิทธิชัยเหล่าทัพเป็นอย่างนี้ไปเลยจบในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอแล้วก็ transition แล้วนะครับหัวข้อถัดมาที่เราจะนำมาใช้ก็คือการใส่ตัวอักษรนะครับทำได้ง่ายมากๆเลยอาจจะเหมาะกับหน้างานของเรานะดูที่ฝั่งซ้ายนี้ครับตรงนี้ครับ text เลือกมาเลยมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น text ธรรมดามีหลายแบบเลยส่วนตัวครับที่ผมจะชอบใช้ประจำก็คือเป็น text ที่มี background ผมผมจะชอบอันนี้นะส่วนตัวอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับผมลากมาใส่ layer ด้านบนนะครับ เฮ้ยรู้สึกว่า text มันใหญ่ไปว่ะเราไปคลิกที่ไฟล์ text ได้เลยนะครับหรือคลิกที่บนนี้ได้เลย ลาก ไปไว้ตรงไหนก็ได้แล้ว text ที่เราคลิกเนี่ยเรามาดูฝั่งขวาครับที่เราจะใช้หลักๆก็คือฟังก์ชัน text ด้านนี้นั่นแหละคำบนเนี่ยเขียนว่าอะไรสอนตัดต่อ Microsoft Clipchamp ไว้ตรงไหนดีตรงนี้ ใหญ่ไปทำให้เล็กได้ลองดูสิ เป็นยังไง และนี่คือไฟล์ที่สามที่จะเป็นไฟล์ตัวอย่างในการ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือมันอยู่นานกว่าเดิมล่ะทำยังไงนะครับยืดนี่ครับเอามามาชี้ตรงนี้ยืดไปนี่เลย ลองดู และนี่คือไฟล์ที่สามที่จะเป็นไฟล์ตัวอย่างในการตัดและต่อวิดีโอครับยกตัวอย่างเช่นสวัสดีครับผมนายเห็นไหมครับตัวอักษรอยู่นานอยู่ทนกับเราแล้วก็บางครั้งในการทำ Work instruction คลิปวิดีโอมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเสียงเราคลิกที่ตัวคลิปแล้วก็ปิดเสียงตรงนี้ได้เลยปึ๊กปิดแล้วหรือมาดูตรงด้านนี้นะครับ audio เพิ่มลดปิดตรงนี้ได้เลยประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคแล้วจริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบวิดีโอตัวอย่างลูกลูกศรที่เราจะเอามาใส่สี่เหลี่ยมพวกนี้เขามีให้เยอะมากสำหรับตัว Microsoft Clipchamp เนาะเนี่ยอันนี้ถูกอันนี้ผิดเราลองนึกภาพคลิปที่เราจะเอาไปตัดดูก็น่าจะพอนึกออกนะครับอ่าลูกศรเนี่ยผมเอามาใส่เนี่ยนี่เพิ่มอีก layer นึงตรงนี้เลยแล้วยังไง นี่ชี้หน้าตัวเองหมุนได้ด้วยนะ ลูกเล่นมันมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับและนี่คือไฟล์ที่สาม ประมาณนี้แล้วที่เราจะดูถัดไปก็คือเราสามารถเร่ง speed และลด speed ของคลิปเราได้ผมคลิกที่คลิปที่ผมต้องการจะเพิ่มหรือว่าลด speed นะครับเลือกคลิปปุ๊บ speed ตรงนี้ครับกดปึ้ง เลือกได้เลยปัจจุบันก็คือ speed คูณหนึ่งนะครับเราบอกเราอยากได้ให้คลิปเรานะมันช้าลงครึ่งหนึ่งนะครับก็เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า enter เห็นไหมครับ คลิปเราก็จะยาวขึ้นแล้วลองดู
เหล่าทัพ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม
ยืด ยืดสุดๆอ่าหรือในกรณีที่เราจะทำคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับก็ได้เลยกี่เท่าอ่ะสี่เท่าไป โหสั้นจุ๋ๆลองดู เหมือนอ่านคำเตือนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งถือว่าน่าจะง่ายๆประมาณนี้เลยถัดมาเราบอกว่าเราอยากได้คลิปที่มันซ้อนกันอยู่สองคลิปทำยังไงก็ลากคลิปที่สองเนี่ยขึ้นมาไว้ layer บนสุดในกรณีนี้เราก็จะเห็นคลิปที่อยู่บน layer ชั้นบนสุดนะครับเราก็เลือกคลิปบนสุดเนี่ยแล้วก็ย่อมันมา ย่อมัน ย่อมันมาไว้ตรงนี้ นะลองดูแล้วผมจะเอาลูกศรเนี่ยไปชี้อืมต้องชี้แบบนี้ชี้ก่อนนิดนึง อะไรอยู่บนสุดอันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะเห็นอะไรอยู่หลังก็จะไม่เห็นเนาะอ่ะลองดูนี่คือไฟล์ที่สามที่จะเป็นไฟล์ตัวอย่างในการ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ได้เลยใส่ได้กี่ชั้นไม่รู้ยังไม่ได้ลองให้ทุกคนไปลองกันเองก็สุดท้ายนะครับก็คือเราจะเอาสิ่งที่เราตัดเนี่ยออกไปยังไงมาที่ฟังก์ชันนี้ครับ export ก็เลือกความละเอียดที่เราต้องการถ้าให้ผมแนะนำเนาะคลิปที่เราเอามาตัดเพื่อทำเป็น Work instruction ให้กับหน้างานปฏิบัติงานได้ถูกต้องนะแนะนำแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็พอเพราะว่าไฟล์วิดีโอมันจะไม่ใหญ่นะครับเราไม่ได้ไปดูจอใหญ่อะเราไปดูจอเล็กๆอย่างเงี้ยก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วหรือว่าในกรณีที่บางท่านรู้สึกว่าเอออยากได้ความคมชัดที่มันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลือกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอ่าวิดีโอของเราก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองในบางครั้งนะครับก็คือวิดีโอเราจะไปโชว์เป็นจอแบบเหมือนจอคอมของเราเลยครับสัก หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าถ้า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยบางทีเราดูในโทรศัพท์มันแยกไม่ออกหรอกมันอาจจะสวยขึ้นนิดนึงอ่ะแต่ว่าจุดประสงค์ที่เราจะดูวิดีโอที่เราทำออกมามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องสวยขนาดนั้นใช่ไหมครับแค่ดูว่าวิธีการทำงานของพนักงานทำงานยังไงก็จะแนะนำเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี น่าจะเพียงพออันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ท่านเลยนะครับที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าเวลาทำไฟล์วิดีโอไฟล์ที่เราถ่ายมา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Export ออกไปก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันจะทำให้ workflow ในการทำงานของเรานะครับไม่ติดไม่ขัดยิ่งไฟล์วิดีโอของเราอ่ะมันมีความละเอียดมากการตัดหรือว่าการต่อเนี่ยบางครั้งในคอมเรามันก็กระตุกเลยนะตัดต่อค่อนข้างยากประมาณหนึ่งไฟล์ความละเอียดมันน้อยลง Export ออกไปก็แบบไม่ได้ละเอียดมากแค่แบบเพื่อให้มันสามารถดูแล้วรู้เรื่องใช้งานได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วนตัวผมแนะนำนะครับเพื่อ workflow ที่ดีทำงานจะได้ไม่เหนื่อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กดปึ้ง กดปุ๊บมันจะ export ทันทีเลยนะครับ เสร็จแล้วไฟล์มันก็จะเด้งขึ้นมากด show folder จะอยู่ในดาวน์โหลดเนี่ยดับเบิลคลิกดูดินี่ และนี่คือไฟล์ที่สามที่จะเป็นไฟล์ตัวอย่างในการตัดและต่อวิดีโอครับยกตัวอย่างเช่นสวัสดีครับผมอ่ะประมาณนี้ถือว่าเสร็จแล้วจบเสร็จแล้วก็กลับไปหน้า home นะครับเวลาทุกครั้งที่เราเปิด Clipchamp ในเครื่องเราขึ้นมาเนาะเราก็จะเห็นว่าโปรเจกต์เราก็อยู่ตรงนี้ Clipchamp Test สามารถกลับเข้ามาแก้ได้เสมอคลิกทีเดียวปุ๊บ นะ ก็สามารถแก้แล้วก็ Export ออกไปได้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีเวลาและสนุกกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยโปรแกรมฟรี Microsoft Clipchamp ง่ายๆกันนะครับขอบคุณครับ เออจริงๆแล้วตัวโปรแกรม Microsoft Clipchamp เนี่ยมันสามารถ Record หน้าจอของเราได้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ Record and Create เราอะน่าจะใช้บ่อยกับ Record ตัวสกรีนนี่แหละ ก็ลองกดเข้าไปดูปุ๊บ มันก็จะขึ้นใต้หน้าผมเนี่ยเนาะลองกดดูปุ๊บแล้วก็เลือกว่าเราจะ Record อะไรนะครับ มันสามารถเลือกได้นะเนี่ยเลือกเป็น by โปรแกรมเนี่ยได้เลย เลือกโปรแกรม Clipchamp เลือกโฟลเดอร์นี้ หรือโปรแกรมอะไรที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเลือกได้เลย หรือจะเป็นเลือกเฉพาะจอเนี่ยทั้งจอเนี่ยได้เลย พอเราเลือกไปกดแชร์ปุ๊บหน้าจอของเรามันก็ถูกบันทึกไว้แล้ว ดูจากข้างล่างเนี่ยมันก็เริ่ม record แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะ record ได้สูงสุดที่ สามสิบ นาที เหมือนว่าเราพอแล้วเรากด stop ปุ๊บ ก็ record ได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือ frame rate ที่มัน record เนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับได้ไหมนะ แต่ว่าคือจอผมมันเกิน หกสิบ เนาะมันก็จะลื่นๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็น สามสิบ เฟรมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ smooth อะถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้เนาะเราก็เลือก Save and Edit ปึ๊บ มันก็จะเอาไฟล์วิดีโอของเราอะไปเซฟไว้ที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ไฟล์วิดีโอมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด Test and Record ถ้ามันคลิกเปิดดู นี่นะ นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือมันเอาเข้ามาที่โปรแกรม Clipchamp ได้เลยเหมือนกับว่าพร้อมตัดพร้อม Edit เลย ไปลองเล่นกันดู